สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มาสรุปข่าวประจำวันกันนะครับ มีข่าวสารอะไรที่แอดมินรวบรวมมารายงานให้ทราบ รวมถึงพูดคุยวิเคราะห์ข่าวมาตรการภาครัฐนะครับ ที่ท่านผู้ชมสนใจแล้วก็เน้นย้ำไปถึง ท่านที่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามแอดมินหลังไมค์นะครับ เกี่ยวข้องกับมาตรการต่างๆว่าอันโน้นมีหรือเปล่า อันนี้ได้หรือไม่ คนกลุ่มนี้ได้หรือเปล่า ทำไมยังไม่เห็นได้เงินเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาไล่คุยกัน อันดับแรกเนี่ยก็ต้องไปคุยกันถึงเรื่องของ เอ่อที่พาดหัวข่าวเอาไว้ก่อนนะครับ ทั้งเรื่องของการซื้อ พันธบัตรออมเพิ่มสุขนะครับ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ หรือจะเรียกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของกลุ่มอาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับ อาชีพที่ต้องดูเรื่องของทักษะพิเศษหรือมาตรฐานพิเศษนะครับ เรียกว่า สิบหก สาขาอาชีพเมื่อวานเนี่ยนะครับ ผมได้รายงานไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอามาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งให้เห็นตัวเลขชัดๆ แล้วก็จะพูดถึงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของอาชีพทั่วไปด้วยนะครับ เมื่อวานท่านผู้ชมพอผมลงคลิปไปแล้วช่วงค่ำๆ ก็มีพอมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่าอ้าวแล้วอาชีพอื่นล่ะ ไม่ต้องกินต้องใช้หรืออย่างไรเดี๋ยวผมจะมาทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เคยรายงานไปแล้วเดี๋ยวจะเน้นย้ำให้ทราบกันว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยขั้นตอนมันไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวที่ มีผู้สื่อข่าวนะครับของสำนักข่าวใหญ่ๆเนี่ยได้มีการลงสำรวจ ตามตลงตลาดนะครับ ที่มีเขาเรียกว่าเป็นตลาดหลักในบาง พื้นที่นะครับ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ปรากฏว่าสินค้าอุปโภคบริโภคหลายชนิดนะครับ มาม่าปลากระป๋องแล้วก็สินค้าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยปรับราคาสูงขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ เราก็จะมาคุยกันทิ้งท้ายถึงเรื่องของมาตรการภาครัฐที่ผมได้นำรายงานไปเมื่อวันสองวันก่อนว่า ทางภาครัฐเองโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจของนายกเนี่ยนะครับมีทิศทางแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลดค่าครองชีพในอย่างไรนะครับ ไปไล่เรียงกันทีละเรื่องทีละประเด็นนะครับ อันดับแรกไปดูเรื่องของการ เปิดขายพันธบัตรออมเพิ่มสุขนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง บน Wallet สบมนะครับท่านผู้ชมมีแอปเป๋าตังก็เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะ นะครับ เอ่อเป็นพันธบัตรออมทรัพย์ชื่อว่าออมเพิ่มสุขนะครับ ซึ่งเปิดจำหน่ายโดยกระทรวงการคลัง นะครับ ผ่าน Wallet สบมในแอปเป๋าตังนะครับ วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เริ่มพรุ่งนี้นะครับ สิบสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า นะครับ โดยจะจำหน่าย สอง รุ่นก็คือรุ่นอายุ ห้า ปีนะครับ รุ่นอายุ ห้า ปีนี่คือรุ่นของ พันธบัตรนะครับไม่ใช่รุ่นของอายุคนซื้อนะครับรุ่นอายุห้าปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับเฉลี่ย สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็รุ่นอายุสิบปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนนะครับผู้ซื้อพันธบัตรจะต้องมีอายุสิบห้าปีขึ้นไปสามารถลงทุนได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงหนึ่งอ่าขออภัยครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงสิบล้านบาทนะครับ ส่วนพันธบัตรออมเพิ่มสุขนะครับวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทที่ขายผ่านสี่ธนาคารนะครับได้แก่ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรและก็ธนาคารไทยพาณิชย์จะแบ่งการขายออกเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงแรกเริ่มวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายน หกห้า นี้นะครับวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาทเปิดขายให้แก่ประชาชนทั่วไปก่อนนะครับภายใต้วงเงินไม่เกินสิบล้านบาทจำหน่ายสองรุ่นได้แก่รุ่นอายุห้าปีดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับเฉลี่ย สองจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ดอกเบี้ย รุ่นอายุสิบปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกสามเดือนสามารถซื้อผ่านได้ที่สาขาของธนาคารทั้งสี่ดังกล่าวนะครับหรือ Internet Banking และ Mobile Banking ก็ได้นะครับ ส่วนช่วงที่สองเนี่ยนะครับจะเปิดขายระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า จะจำหน่ายให้แก่ประชาชนและนิติบุคคลด้วยนะครับ และจะต้องเป็นนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับตามที่กระทรวงการคลังกำหนดแบบไม่จำกัดวงเงินการซื้อตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากท่าน รองรัชดานะครับรองโฆษกรัฐบาลนะครับได้โพสต์เอาไว้ก็เอามาเน้นย้ำให้ทราบใครมีเงินเก็บเยอะก็ซื้อ ซื้อเขาเรียกซื้อเผื่อซื้อเผื่อแอดมินด้วยนะครับซื้อเผื่อแอดมินด้วย นะครับแป๊บเดียวหมดนะครับตอนที่ปีที่แล้วตอนที่แอดมินจัดโครงการเอนิวปันสุขเนี่ยช่วงนั้นเคยเคยพยายามที่จะทำคลิปแล้วก็พยายามที่จะลองออมดูนะครับแต่กลายเป็นว่า มันไม่ทันครับมันไม่ทันเร็วมากแป๊บเดียว นะครับแล้วสุดท้ายมาตอนนี้ก็ ไม่มีตังออมแล้วนะครับเพราะว่ามีภาระเยอะนะครับดูแลทั้งแม่ยายทั้งครอบครัวอะไรเยอะแยะก็ ให้คนที่เขามีเงินออมไปนะครับถือว่าเป็นการช่วยชาติอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ท่านผู้ชมฟังใครที่ไม่มีเงินก็ไม่ต้องบ่นอะไรนะครับเพราะว่าก็ให้เป็นการเอาเงินของคนที่เขามีเงินเนี่ยนะครับออกมาซื้อพันธบัตรของรัฐบาลเพื่อที่จะได้ เอาเงินมาหมุนในการบริหารประเทศต่อไปนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของอัตราค่าจ้างนะครับตามที่มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานเนี่ยนะครับแอดมินก็ รายงานไปแล้วแต่วันนี้นะครับเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากท่าน รองกวางนะครับท่านรองโฆษกอีกท่านหนึ่งนะครับรองโฆษกรัฐบาลอีกท่านหนึ่งคุณรองกวางนะครับไตรสุรีไตรสรณกุลท่านได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวของท่านนะครับ ว่า อัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับตัวเลขเมื่อวานนี้ผมพูดท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะไม่เห็นภาพนะครับก็ให้อ้าวโทษที <laughs> ก็ให้ดูตามภาพนะครับดูตามภาพ ว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรนะครับ แอดมินก็จะขออนุญาตอ่านคร่าวๆแล้วกันนะเมื่อวานนี้อ่านไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้อ่านไปแล้วนะครับตามตารางเนี่ยก็จะมีการแยกออกเป็น สามส่วนด้วยกันนะครับ กลุ่มอาชีพช่างก่อสร้างนะครับกลุ่มอาชีพช่างก่อสร้างด้านบนเนี่ยนะครับจะมีอยู่ห้าสาขา นะครับมีช่างติดตั้งยิปซัมนะครับช่างเขียนแบบก่อสร้างคอมพิวเตอร์ช่างปูกระเบื้องผนังและพื้นช่างสีอาคารช่างก่อและติดตั้งคอนกรีต มวลเบานะครับอัตราค่าจ้างก็ ตัวหนังสือสีแดงช่องขวามือสุดนะครับ ช่องที่สองนะครับเป็นกลุ่มอาชีพ ช่างอุตสาหกรรมศิลป์อันนี้ก็จะมีอยู่สี่สาขา นะครับก็มีช่างเครื่องประดับ แล้วก็มีช่างเครื่องประดับช่างประกอบติดตั้งเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็มีช่างฝีมือ ประดับแนวอนุรักษ์เทคนิคโบราณนะครับแล้วก็สี่เนี่ยช่าง เครื่องถม นะครับมีทั้งหมดสี่สาขาสำหรับกลุ่มอาชีพ อุตสาหกรรมนะครับช่างอุตสาหกรรมศิลป์ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับมีอีกเจ็ดสาขาอาชีพนะครับเป็นกลุ่มอาชีพภาคบริการนะครับก็จะประกอบไปด้วย นักส่งเสริมสุขภาพนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมนะครับไทยสัปปายะ หรือเรียกว่าเป็น หัตถบำบัดนะครับ แล้วก็สองผู้ประกอบ ขนมอบนะครับผู้ประกอบขนมอบนะครับแล้วก็สามพนักงานต้อนรับส่วนหน้าสี่พนักงานแผนกบริบริการอาหารและเครื่องดื่มในธุรกิจโรงแรมภัตตาคารนะครับห้า ช่างแต่งผมสตรีหกช่างแต่งผมบุรุษและเจ็ดการดูแลผู้สูงอายุนะครับนี่คือสิบหกกลุ่มอาชีพที่ มีการประกาศ ปรับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานสามกลุ่มอาชีพสิบหกสาขาแล้วก็ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะครับและจะมีผลหลังจากนี้อีกสามเดือน นะครับอีกสามเดือนก็มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ก็น่าจะมีผลในช่วงเดือนกันยา นะครับน่าจะมีผลอ่า <laughs> ชี้ผิดชี้ถูกน่าจะมีผลในเรื่องในช่วงเดือนกันยาทีนี้ เมื่อสิบหกสาขาอาชีพนี้นะครับประกาศแล้วลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ ก็จะมี คำถามตามมาว่าอ้าวแล้วอาชีพอื่นจะเป็นอย่างไร อ้าวขออภัยเมื่อกี้ท่านผู้ชมนะครับ เอ่อที่ผมบอกว่ามีผลอีกสามเดือนขออนุญาตปรับเปลี่ยนนะครับบอกว่ามีผล อีกเก้าสิบวัน นะครับนับจากวันที่เก้ามิถุนาก็คือ ในราชกิจจานุเบกษาลงประกาศของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับ เมื่อกี้สิบหกสาขาอาชีพเนี่ยวันที่เก้ามิถุนายนก็นับไปอีกเก้าสิบวันนะครับก็เก้ากรกฎาคมเก้าสิงหาเก้ากันยา นะครับจะมีผลเนี่ยเก้ากันยานะครับสำหรับอัตราค่าจ้างเมื่อสักครู่ ทีนี้คำถามที่ท่านผู้ชมถามผมมาเมื่อวานนะครับว่าแล้วกลุ่มอาชีพอื่นจะทำอย่างไร คำตอบนะครับผมเคยรายงานไปตั้งแต่ช่วง ก่อนสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์แล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาก็เน้นย้ำให้ก็คือนะครับตอนนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานนะครับมีการให้ข้อมูลจากท่านปลัดกระทรวงแรงงานก่อนหน้านั้นว่า บอร์ดค่าจ้างนะครับแบบรายจังหวัดก็ไปสำรวจว่าในพื้นที่จังหวัดของตนเองเนี่ยนะครับอัตราค่าครองชีพเป็นอย่างไรค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นอย่างไร ก็ไปสำรวจมาเป็นบอร์ดค่าจ้างจังหวัดแล้วก็ส่งข้อมูลนั้นมาที่บอร์ดค่าจ้างส่วนกลางเพื่อพิจารณา ซึ่งตอนที่ผมรายงานตอนก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าบอร์ดจังหวัดจะส่งเรื่องมาถึงบอร์ดส่วนกลางเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนก็คือเดือนนี้ นะครับก็คือเดือนนี้ แต่วันที่ไม่ได้ระบุทีนี้บอร์ดค่าจ้างส่วนกลางเขาก็จะ พิจารณาว่า จะปรับ จังหวัดไหนพื้นที่ไหนจะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปซึ่งแน่นอนครับรัฐมนตรีแรงงานก็ออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านั้นว่า คงจะปรับให้มันเท่ากันทั้งหมดไม่ได้ตามที่ มีฝ่ายเรียกร้องไปนะครับว่าต้องการปรับเท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบสองบาททั่วประเทศใช่ไหมครับอันนั้นคงจะเป็นเรื่องยากอันนี้รัฐมนตรีแรงงานออกมาให้ข้อมูลแล้ว แต่จะมีการปรับตามความเป็นจริงว่าอัตราค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดจะเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนครับในเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวความเจริญตลงตลาดเศรษฐกิจธุรกิจ มันมันบูมเนี่ยนะครับอัตราค่าครองชีพมันก็จะสูงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำมันก็ต้องสูงตามเป็นต้นนะครับ และถามว่าจะประกาศเมื่อไหร่นะครับปลัดกระทรวงแรงงานแจ้งว่าน่าจะประกาศได้ในช่วงเดือน เอ่อกันยายน นะครับก็สอดคล้องกับ กฎหมายที่ประกาศของสิบหกสาขาอาชีพเมื่อสักครู่ ที่จะไปมีผลหลังวันที่เก้ามิถุนาเอ้ยหลังวันที่ เก้ากันยายนนะครับอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรอในช่วงเดือนกันยายนว่าบอร์ดค่าจ้างส่วนกลางของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะพิจารณากันเรียบร้อยและประกาศ ตามที่ทางปลัดกระทรวงแรงงานได้เคยชี้แจงเอาไว้หรือไม่นะครับ อ่ะเคลียร์นะครับเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่ใช่ไม่ใช่ปรับแค่สิบหกสาขาอาชีพแต่เขาอยู่ในช่วงกำลังพิจารณากันอยู่ นะครับ อ่ะทีนี้เราไปคุยเรื่องการ ทยอยขึ้นสินค้าอุปโภคบริโภคครับมาม่าปลากระป๋องมาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนหน้านั้นเครือสหพัฒน์ ออกมาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแจ้งไปยังกระทรวงพาณิชย์ขอปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกเพราะ อั้นเอาไว้ตั้งนานตรึงราคาไว้ตั้งนานเพราะขาดทุนย่อยยับอับจน แต่แน่นอนครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับขอขอบคุณข้อมูลนี้จากมติชนออนไลน์ก็ได้มีการส่งผู้สื่อข่าวเนี่ยลงไปสำรวจ นะครับข้าวสารอาหารแห้งของสดของแห้งเนี่ยนะครับในตลาดสดแห่งหนึ่งนะครับไม่ได้ระบุชื่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ท่านผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านใดอยู่จังหวัดอะไร ไปซื้อของในตลาดคลองถมตลาดสดตลาดประจำหมู่บ้านประจำอำเภอราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นอย่างไร แชร์ความรู้กันได้นะครับให้เรื่องนี้ไปถึงหน่วยงานภาครัฐ เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาคือเมื่อวานเนี่ยนะครับ โดยภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั้งยี่ปัวซาปัวนะครับต่างก็ระบุไปในทิศทางเดียวกันว่าสินค้าหลายอย่างเนี่ยยังคงปรับราคาขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องทั้งราคาต้นทุนขายปลีกนะครับตามต้นทุนการผลิตอันนี้ก็เข้าใจ นะครับขณะที่รายได้การขายเนี่ยมันลดลงคือราคามันขึ้นคนซื้อก็ไม่มีนะครับ demand supply อุปสงค์อุปทานความต้องการซื้อความต้องการขายมันไม่มันไม่สมดุลกัน นะครับก็มีการจัด เรียกว่าคือใครมีทุนเยอะหน่อยก็อาจจะจัดโปรโมชั่นเรียกว่าขาดทุนก็ขอให้มันขาดทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะ ไปตามห้างเพราะว่าห้างเนี่ยมักจะมีสต็อกเยอะนะครับมีการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปตลาดทั่วไปก็จะพบกับความซบเซา ถูกไหมครับ แล้วก็มีปลากระป๋องยี่ห้อดังเนี่ยปรับขึ้นราคาด้วยนะครับ มีเจ้าของร้านค้าส่งรายหนึ่งนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ผลิตและผู้จำหน่ายปลากระป๋องยี่ห้อยอดนิยมยี่ห้อหนึ่งท่านผู้ชมคิดเองเนาะ นะครับ ขึ้นราคาอีกหนึ่งร้อยบาทต่อลังนะครับจำนวนหนึ่งร้อยกระป๋อง หนึ่งร้อยกระป๋องนะครับจะขึ้นอีกหนึ่งร้อยบาทต่อลัง จากเดิมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อลังก็จะเป็น สองพันสอง สองพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งลัง หรือเรียกว่าขึ้นหนึ่งบาทต่อหนึ่งกระป๋อง โดยจะเป็นการปรับขึ้นเป็นครั้งที่หกนับจากเดือนเมษาและพฤษภา กาแฟสำเร็จรูป มีการคงราคาเดิมแต่ลดปริมาณ นะครับจากสี่ร้อยกรัมที่เราเคยซื้อ ก็จะลดลงมาเหลือสามร้อยหกสิบกรัมต่อกล่องเป็นต้น นะครับ แล้วก็สินค้าอื่นที่เตรียมที่จะขึ้นราคาในเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านะครับก็อย่างเช่นน้ำอัดลม นะครับ ขวดเล็กเนี่ยขึ้นหนึ่งบาทต่อขวดขวดใหญ่เนี่ยขึ้นทิ้ง สองสาม บาทเลยนะครับ ข้าวถุงก็ขึ้นพรวดนะครับสิบบาทเลยจากเดิม เอ่อ มีเจ้าของร้านจำหน่ายของแห้งนะครับบอกว่าขณะนี้ทางร้านเนี่ยได้มีการปรับราคาขายไปหลายรายการนะครับนับนับตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าน้ำมันมันแพงขึ้นนะครับเช่นน้ำมันพืชขวดก็ปรับขึ้นนะครับโดยน้ำมันปาล์มเนี่ยราคาขายปลีกอยู่ที่เจ็ดสิบต่อขวดและถั่วเหลืองอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทต่อขวด แล้วล่าสุดก็ปรับขึ้นข้าวถุงขนาดห้ากิโลกรัม ทุกยี่ห้อสิบบาท นะครับจากถุงละสองร้อยยี่สิบก็เป็นถุงละสองร้อยสามสิบ ไข่เป็ดราคาพุ่งสวนทางกับไข่ไก่นะครับไข่เป็ดเนี่ยลงมาห้าบาท นะครับแม่ค้าขายไข่ไก่รายหนึ่งบอกว่าวันที่สิบสองก็คือวันนี้นะครับเขาสัมภาษณ์กันเมื่อวาน บอกว่าวันนี้เนี่ยทางร้านจะปรับราคาขายไข่ไก่ลงอีกห้าบาท จำนวนสามสิบฟองนะหนึ่งแผงนะครับปรับลงอีกห้าบาทเนื่องจากราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มปรับลดลงเช่นไข่ไก่เบอร์หนึ่งจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบต่อแผงเบอร์สองจากหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็เบอร์สามจากหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ ส่วนราคาขายปลีก นั้นนะครับแม่ค้าบอกว่าต้องดูร้านค้าภายในตลาดด้วยนะครับว่าจะปรับลงหรือไม่ซึ่งราคาขายปลีกปัจจุบันราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ สี่ถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟองนะครับส่วนไข่เป็ดนั้นเนี่ยปรับสูงขึ้น หกถึงเก้า บาทต่อแผงนะครับเรียกว่าไข่ไก่ลดลงไข่เป็ดสวนทางขึ้นนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ยังขยับต่อเนื่องนะครับพริกสดขึ้นเท่าตัวมะนาวราคาตก นะครับช่วงนี้ราคาพริกสดนี่อ่วมเลยนะครับ ส่วนมะนาวเนี่ยราคาช่วงนี้ก็อยู่ประมาณที่ ลูกละประมาณบาทห้าสิบตังค์นะครับหรือหรือก็ไม่เกินสองบาทก็ประมาณห้าลูกสิบ นะครับประมาณห้าลูกสี่ลูกสิบนะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆก็คงไม่แตกต่างกันที่มติชนไปสำรวจตลาดมานะครับซึ่งเป็นตัวอย่างบางแห่งในกรุงเทพมหานคร แล้วถามว่ามาตรการภาครัฐจะรองรับอย่างไรนะครับในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนครับมีการตรึงราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็นการออกโครงการวินเซฟมาช่วยเหลือกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์แต่ในภาพรวมเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ชัดเจนเมื่อสองวันก่อนผมรายงานไปว่า ทางรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ย ก็ให้ข้อมูลแล้วว่าเดี๋ยว การช่วยค่าไฟแต่เป็นการช่วยแบบค่า เอฟ ที นะครับ ค่าช่วยค่า เอฟ ที สำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนแล้วก็กิจการขนาดเล็กอันนี้จะขยายต่อไปจนถึงสิ้นปีหกห้า นะครับจากเดิมนี่จะสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมก็จะขยายต่อไปจนถึงสิ้นปี ก็จะช่วยค่า เอฟ ที อยู่ที่ประมาณสอง ศูนย์จุดสองสามสามแปด ต่อ ต่อหน่วยต่อเดือน นะครับ แล้วคำถามที่มันเกิดขึ้นก็อย่างเช่นแอดมินอย่างเช่นท่านผู้ชมหลายท่านอยู่บ้านเช่าข้าวซื้ออพาร์ตเมนต์บ้านเช่าห้องเช่าห้องแถว ที่เช่าเขาอยู่อะนะครับซึ่งค่าไฟเนี่ยมัน หน่วยละเจ็ดบาท แล้วภาครัฐช่วยเหลือตรงไหน แบกรับกันเต็มๆนะครับจะช่วยเหลือเฉพาะบ้าน มันก็ดีมันก็ถูกแหละช่วยเหลือบ้านก็ถูกแต่ทีนี้ อย่าลืมว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหลายคนก็อยู่บ้านเช่านะครับหลายคนอยู่บ้านเช่าอยู่อพาร์ตเมนต์ ไม่ได้อยู่บ้านของตนเองนะ บางคนก็ไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ เจ้าของบ้านก็อาจจะเรียกค่าไฟแพงกว่าที่เสียให้กับการไฟฟ้าซะด้วยซ้ำ นะ ก็รอดูว่ามาตรการภาครัฐที่จะช่วยก็มีท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาสอบถามผมเมื่อเช้าว่า เงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการยังได้ไหมคนละครึ่งเฟสห้าจะได้หรือเปล่าคำตอบคือตอนนี้ ทั้งสองประเด็นสองเรื่องนี้นะครับทั้งเพิ่มกำลังซื้อทั้งคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยทางภาครัฐยังไม่ได้มีการเอ่ยถึงใดๆทั้งสิ้น นะครับถ้าจะอิงข้อมูลจากเลขาธิการสภาพัฒน์ก็มีแต่เพียงว่าให้รอดูในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่า ถ้า จะเสนอครม.ได้นะครับสำหรับมาตรการชุดใหม่ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับก่อนหน้านั้นทางฝ่ายของภาครัฐเองก็เคยออกมาให้ข้อมูลว่าถ้าจะช่วยก็อ่านก็อาจจะเป็นการช่วยแบบลดค่าครองชีพ ลดค่าครองชีพคือไปช่วยอย่างอื่นเพื่อให้ประชาชนมีเงินเหลือมาเติมน้ำมันอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับคือให้มันมันเชื่อมโยงห่วงโซ่กัน แต่ทีนี้รูปแบบเนี่ยมันก็ยังไม่ตกผลึกว่าจะต่อคนละครึ่งเฟสห้าหรือจะมาในรูปแบบใหม่เลยอันนี้ไม่ทราบ แล้วก็เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์เห็นไหมครับราชกิจจานุเบกษาก็ลงประกาศว่า ไทยขอกู้เงินญี่ปุ่นหนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งเขาเรียกอะไร หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท นะครับหรือ ห้าหมื่น เยนของญี่ปุ่น ห้าหมื่น ล้านเยน แล้วก็ มีเงื่อนไขในการใช้หนี้คืนด้วยนะก็ท่านใดยังไม่ได้รับฟังหรือยังไม่ปฏิปต่อที่ผมกำลังพูดเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนนะครับแล้วก็กลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ ก็จะสังเกตเห็นว่าเอาเป็นว่าภาครัฐเองก็เตรียมที่จะมีการออกมาตรการใหม่ตามที่รองนายกสุพัฒนพงศ์ ได้ให้ข้อมูลไว้ นะครับว่าต้นเดือนกรกฎาคมจะมีมาตรการ ลดค่าครองชีพชุดใหม่หรือรูปแบบใหม่ออกมาแต่จะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอ วันอังคารที่จะมาถึงนี้คือวันอังคารที่สิบสี่ผมว่าน่าจะยังไม่รู้เรื่องเร็วไปเร็วไปคิดว่าน่าจะขยับไปอีกสัปดาห์หน้าหรือไปช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่แอดมินสรุปมาให้ ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในประเด็นต่างๆรวมถึงเพิ่มเติมในเรื่องของพันธบัตรออมทรัพย์นะครับชื่อว่าพันธบัตรเพิ่มออมสินใครมีเงินเก็บก็เตรียมตัวและการซื้อผ่านแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ สิบสามถึงสามสิบ มิถุนายนหรือถ้าใครไม่มีแอปเป๋าตังไปรอซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารทั้งสี่ที่รายงานไปก็ได้นะครับเริ่มวันที่สิบห้าเป็นต้นไปมีทั้งภาคประชาชนแล้วก็นิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับรวมถึงเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นะครับสิบหกสาขาอาชีพ ประกาศแล้วลงในราชกิจจาแล้วเดี๋ยวรอมีผลอีกทีหนึ่งคือเดือนกันยานะครับอีกเก้าสิบวัน นับจากเก้ามิถุนายนหกห้านะครับส่วนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอาชีพทั่วๆไปตอนนี้บอร์ดค่าจ้างกำลังพิจารณากันอยู่แล้วก็ปลัดกระทรวงแรงงานเคยชี้แจงว่า น่าจะรู้เรื่องแล้วก็ประกาศกันได้ในในช่วงเดือนกันยายนปีหกห้านี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายที่สุดนี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลจาก Anews Time ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆมีคุณภาพของทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่กายาไวท์โซฟนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยผื่นคันต่างๆนะครับเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น จะทดลองซื้อเอาไปใช้ก่อนหรือจะร่วมเปิดบินกับเราเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งขายปลีกขายแบบสร้างทีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือตรีชฎาเอ็กซ์ตร้าบอดี้เซรั่มนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นเต่ารักแร้ดำข้อศอกดำหัวเข่าดำตุ่มดำด้านส้นเท้าแตก นะครับซองละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับทิ้งท้ายกับชามัตเตนะครับท่านใดที่กำลังควบคุมน้ำหนักต้องการดีท็อกลำไส้ร่างกายระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีนะครับรวมถึงท้องผูกเรื้อรังให้ชามัตเตช่วยท่านได้นะครับตอนนี้หนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทครับโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งแถมขวดชงชาให้ด้วยสนใจสั่งซื้อโทรศัพท์ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันติดตามข่าวสารกันต่อไปอย่างใกล้ชิดแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบสำหรับข่าวสารที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในภาพรวมทั้งหมดไม่ใช่เน้นย้ำเฉพาะมาตรการภาครัฐอย่างเดียวนะครับเรียกว่าไม่มีการ rerun replay ข่าวเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำมาแน่นอนยกเว้นว่ามีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาก็จะเอามาเน้นย้ำให้เป็นครั้งเป็นคราวไป นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ